สวัสดีครับ มากินข้าวนำกันเด้อครับ ตำบักหุ่งกับไก่ทอด มื้อนี้ ผัก
เข้าไปได้ไหม
มีสลัดครับ อันนี้หน่อกระชาย หน่อกระชายหน่อไม้ต้ม
จะจะ ไปไหน
ผักเนาครับ ชะอม ผักชีลาว
ใจว่าคุณแก้ปัญหาที่กองถ่ายเมื่อวานนี้
ยอด ตูมฝรั่งครับ
แต่ไป
แล้วก็ดอกอัญชันครับ เก็บไปอยู่หน้าบ้านเมื่อกี้นี้
ผมจะไปอังกฤษอาทิตย์นี้ และผม
ผักเข่งใหญ่ๆไปเลย แล้วก็มีสตอ
ห้องนี้ จะเป็นห้องทำงานคุณ คุณไม่เห็น
มันจะของเนาๆมาเนี่ยของมันเหม็น
ขอบคุณเจ
สตอครับสตอตัวแกะให้แล้วห้าสิบบาท
ที่ผมต้องรีบไปเจนเซ่นจะเซ็นสัญญารวมกิจการพวก เอฟ ซี จี
ลองชิมตำบักหุ่งเบิ่งกันครับ
เจอกันที่งาน
ส้มตำซื้อกับยายเฒ่าๆผู้หนึ่ง
ฉันได้แล้วแม่เจ้าสุดยอดเลยรอแป๊บนึงนะคะพี่เดินขอแค่นี้
อืม แบบลาวๆแซ่บครับ
ฮัลโหล เอลโบฉันฉันไม่รู้คุณอยู่ไหมแต่ถ้าหากเป็นด่วนช่วยรับสายที
หน่อกระชาย คนอื่นก็จะเอาไปลวก
ฉันได้นะ
แต่ผมมากินสด
ฉันได้เลื่อนขั้น เออ ฉันได้เป็น
หอมกระชายครับ
รองประธานอาวุโสของ ซี อาร์ ซี
ต้นอ่อนมันครับ
กลับหน่อยนะ
หน่ออ่อน
เออฉันเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน
ตอนเวลากินต้องปอกครับ
ฉันเออ ฉันอยากเจอคุณมากจริงๆฉันอยากเจอคุณคืนนี้แต่ฉันติดธุระที่ฟาร์เมอร์บอบบี้แต่เลิกแล้วฉันอยากเจอคุณ
หน่ออ่อนๆครับ
คิดถึงมาก
มันบ่ได้อ่อนไปเบิดซุหม้องเด้อต้องปอกลอกกินเอาเรื่อยๆครับ ส้มตำยายอร่อยครับส้มตำยายอร่อย ซื้ออยู่การเคหะ เมืองเก่า ใกล้ๆกับวัดหนองแวงครับขอนแก่น แซ่บ ปกติไม่ค่อยกินสตอนะ เพราะกินแล้วกลิ่นมันแรง รอบนี้ก็เลยลองดูอีกรอบ คือเปลี่ยนเพราะว่า มัน เกี่ยวกับตออ่อน ไก่ทอด
นี่แต่ฉันของคุณค่ะมันมีบาเก็ตที่และและของคุณเรื่องมอร์ตี้มารอข้างล่างแล้วมีจะบันทึกเบอร์โทรคุณอยู่ในนี้นะและเออสจวตโทรมาสองสามครั้งค่ะจะนี่ไว้สนุกนะคุณสวยจริงๆ
เป็นคนที่ทานผักสดได้ทุกชนิดเลยครับ ชอบ กินกับอะไรก็อร่อย อะไรก็ได้ทั้งนั้น ขอให้มีผักสด
ฉันว่าคงไม่ใช่แล้วล่ะฉันต้องไปเลขที่สองหกสี่
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเมนูเฉพาะ ลาบน้ำพริกส้มตำผมจัดการได้หมดแหละกินได้หมด ขอให้มี อืมโรยให้หมดเลย
ขอบคุณค่ะ ฉันน่า
ผักชีลาว
ยกเบอร์กองของที่ที่ก็พอ
ผักทั้งหมดนี้เป็นผักตลาดเลยนะครับ ส่วนตัวเองไม่ได้เก็บมากิน
ขอบคุณขอบคุณมากค่ะ
มี ไอ้เจ้าตูมฝรั่งเนี่ยไอ้ตูมกับดอกอัญชันน่ะที่เก็บเอาอยู่รั้ว หน้าบ้าน บรรยากาศฝนตกปรอยๆครับวันนี้ ตกทั้งวันเลย กินคนเดียวก็อร่อยครับ ขอให้มีผัก ทานข้าวไม่มีผักกินเนี่ยก็จะเขี่ยไปเขี่ยมาอย่างนั้นแหละ ถ้าแบบนี้กินได้เยอะครับ
นี่แล้วก็พอที่แกโม้ว่าจะส่งบัตรเลยขึ้นหอ
แล้วต่อสองเม็ดเลย
สิ่งประดิษฐ์แต่สิ่งที่ฉันเสนอให้แกคือคือความเป็นจริง รีบามีเมียแล้วแต่งงานก็จะพูดให้ยืดยาวก็ได้ครับคุณ บอกมาว่าอยากให้ผมทำอะไร ไหนใครมีเงินเยอะสุด ก็ ต้องเป็นคุณครีของตระกูลครีแห่งเทนเนสคารีเสีย เป็นว่าคนนี้ อีกแล้ว ผมจะไปส่งตอนเที่ยงคืน เชิญด้วยครับเราวันนี้ผมชื่อโปรเฟสเซอร์ขอโทษทีทำให้ไทยรายชื่อแต่พี่สาวก็คือเคทแม็กเคมาเรียนที่นี่ผมไม่เข้าไปไม่ได้
สลัด น่าจะเป็นผักไฮโดรมั้งครับเนี่ยไฮโดรโปนิก
เอาเหตุผล
เอายอมกินวันหนึ่งปกติไม่กินผักไฮโดรนะ
โดยไม่ต้องพึ่งพาเงินและไม่ต้อง
ไฮโดรไม่ใช่ผักออร์แกนิกนะครับเป็นผักเคมี
ผมเรียนรู้การทำให้คนพอใจ ในเรื่องนี้ไม่มีอะไรผิดเลยผมคือนักเอาใจคนครับทุกท่าน
แล้ว
โอ้คุณโมเอ๊ะคุณจะดูภาพเนี่ย ผู้ที่กำลังจะผุดปราการในออฟฟิศนิวยอร์กของเราดาวรุ่งดวงน้อยๆดวงใหม่คุณเคทแม็กเคครับ
ไม่ได้ฉันไม่มีเวลาดูตอนนี้ค่ะเราแนะนำกับคุณอยู่
ขอร้องครับ เคตกหัวใจที่ผมแทนที่ห่วย ขอโทษที่ทำให้คุณผิดหวังผมรู้ว่าคุณต้องการคนที่ไว้ใจได้คนที่เชื่อมั่นและเป็นพาร์ทเนอร์ที่เชื่อ
ฉันจะไม่ว่าเชอรี่ของเราตอนนี้จริง
น้ำส้มตำเยอะๆ
ขอร้องบางทีระหว่างเราอาจไม่ใช่การเสียเวลาหมายถึงอาจจะมีเหตุผลที่ผมเคยคบคุณ
ๆคุณพูดอะไรของคุณเนี่ย
ผมอาจจะถูกกำหนดให้ช่วยคุณเจอคนของคุณ เลโอโปล
หน่อกระชายนี่หอมมากเลย
คุณต้องกลับไปที่นั่น ต้องกลับไปที่นั่น
กลับไป ยังไง
ที่ต้องโดดลงสะพานบรุกลินใน ยี่สิบสามนาทีข้างหน้านี้
เออ โอ้
อร่อยนะครับหอม
เอ๊ะคุณมองดูภาพนั้นโอเค
เป็นสมุนไพรเลย กินเอาประโยชน์มันด้วยนะครับ หน่ออ่อนๆ กินกับน้ำพริกกับป่นปลากับลาบได้หมด
มาแล้ว เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราประกาศอาวุโสคนใหม่ของสำนักงานนิวยอร์กและนี่คือเธอครับท่านผู้มีเกียรติเคทแม็กเค
เออเออเออโทษทีค่ะโทษทีขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เท่เลยนะ
ขอบคุณโอเคขอบคุณมาก
คุณ
สตอ
อืม ค่ะ คืนอันยอดเยี่ยม พวกเราที่เอ่อ ซี อาร์ ที มองว่าตัวเราเองทำธุรกิจหาสิ่งที่คนต้องการเสมอส่วนเจนเซ่น พวกคุณก็สร้างสิ่งที่ผู้คนต้องการดังนั้นนึกภาพสิ่งที่เราทำร่วมกันได้สิคะ เราสามารถเสาะหาว่าผู้คนต้องการอะไรและทำมันให้พวกเขาเออดังนั้นลูกค้าของพวกเราก็จะสามารถ
ทั้งสตอทั้งชะอม
ได้เรียนถึงสิ่งที่เออ
ไส้เน่าแน่ๆวันเนี้ย
เออ เออ ที่เขา ต้องการ
ดอกอัญชันนี่หอมนะครับเวลากินอาจจะหอมมันอ่อน
และ เออมันยอดเยี่ยมที่จะ ได้สิ่งที่ต้องการเออเป็นเรื่องที่ดีจริงๆนอกจากเราคิดว่าสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่สิ่งที่เราอยากเพราะที่เราอยากเลย
ตูดไก่ ดักดักดัก
จริง
ดักไก่
ๆเราไม่อาจจินตนาการหรือเราไม่คิดว่าเป็นไปได้ แต่ ถ้าหากใครคนหนึ่งเข้ามาและรู้ว่าเราต้องการอะไรโดยไม่ต้องถามแต่รู้เลย เหมือนกับเขาได้ยินเสียงใจเราเต้นหรือว่าฟังความคิดเรา และถ้าหากว่าเขามั่นใจตัวเขาเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งโปรเลยและเขารักเรา ส่วนเรามัวแต่ลังเล และ ฉันต้องไปแล้ว ฉัน ขอโทษค่ะแต่ฉันต้องไปแล้ว
หน่อไม้ต้มกับส้มตำเนี่ย สุดยอดเลย
ย้อนฟังอย่างสั้นๆแต่เป็นประโยชน์ด้วยคำที่ไม่เคยสาธยายว่าทำไมฉันถึงได้ฆ่าพวกนั้นได้ เหรอ เปล่าเลยไม่นึกจะต้องจำได้สิ่งที่ฉันได้เนี่ยได้แต่ที่ไม่ เพราะว่าลูกจากอดีต
เดี๋ยวคลิปจะยาวไปครับ
ใช่ว่าเดินเทคนิคแล้วว่าไปที่